ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ญี่ปุ่นยังคงอยู่ในเปลวเพลิงของสงครามโลกครั้งที่สอง เมืองท่าชายฝั่งทางตอนใต้ของเกาะคิวชู ที่ชื่อว่าโออิตะ กำลังหลับไหลอยู่ภายใต้หมอกยามเช้า ทะเลสีครามกำลังซัดสาดอย่างเงียบเชียบ เด็กชายคนหนึ่งได้ลืมตาดูโลกที่เมืองแห่งนี้ เคนอิจิ ชิโนดะ ไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กทารกที่ร้องไห้เสียงดังในห้องเล็กๆ จะกลายเป็นเจ้าพ่อผู้เขย่าวงการยากุซ่าทั้งประเทศในอีก หกสิบ ปีให้หลัง ชีวิตในวัยเด็กของชิโนดะ เขาไม่ได้มาจากตระกูลที่มั่งคั่งหรือมีอิทธิพล เขามาจากครอบครัวธรรมดาที่ต้องดิ้นรนหลังสงครามโลก พ่อของเขาทำงานหนักเป็นคนงานรับจ้างทั่วไป ส่วนแม่ก็ดูแลครอบครัวเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งทะเลเท่าไหร่นัก ชีวิตเรียบง่ายแต่ขาดแคลน สิ่งนี้ทำให้ชิโนดะเนี่ยรู้จักโลกความเป็นจริง ว่าชีวิตต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ซึ่งแตกต่างจากภาพลักษณ์เจ้าพ่อยากุซ่าที่มักจะสวมเสื้อผ้าหรูหราและใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ชิโนดะไม่ได้มีจุดเริ่มต้นมาแบบนั้น ถึงแม้ว่ารายละเอียดในช่วงชีวิตวัยเด็กแบบว่าวัยช่วงเล็กๆของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีข้อมูลสักเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ได้เลยก็คือ สภาพแวดล้อมที่โตมาของชิโนดะเต็มไปด้วยการดิ้นรนของชนชั้นแรงงาน ซึ่งเป็นรากฐานที่กลุ่มยากุซ่าอย่างยามากุจิกุมิ ก็ถือกำเนิดมาจากการรวมตัวของคนงานในท่าเรือในช่วงแรกๆ ว่ากันว่าเคนอิจิ ชิโนดะในวัยเด็กเป็นพวกหัวดื้อ แต่ว่าเขาเป็นเด็กฉลาด แม้ว่าจะดื้อแต่มีความเฉลียวฉลาด ซึ่งไม่ได้นำไปสู่เส้นทางของนักเรียนดีเด่นเลย แต่ความฉลาดของเขาเนี่ยคือการสังเกตและการวิเคราะห์ทุกอย่างที่เขาเห็น ในขณะที่เด็กคนอื่นๆอาจจะสนุกกับการเรียนรู้ในห้องเรียน ชิโนดะไม่ได้สนใจโครงสร้างที่เป็นทางการของระบบโรงเรียน เขาเลือกที่จะสังเกตรายละเอียดของโลกภายนอกมากกว่าในห้องเรียนซะอีก มีบันทึกว่าเขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมประมงจังหวัดโออิตะ ซึ่งหลังจากเรียนจบเนี่ยแทนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่มหาวิทยาลัยจบมาเพื่อทำงานที่มั่นคง เขาได้งานที่บริษัทประมงท้องถิ่นรายใหญ่ ซึ่งเป็นการทำงานที่ใกล้ชิดกับทะเลและโลกของแรงงานอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง เหมือนที่พ่อของเขาเคยทำ แต่หัวใจที่เป็นพวกปฏิเสธกฎเกณฑ์และกระหายในอำนาจ เขามองว่าทั้งเงินและอำนาจเนี่ยเขาไม่สามารถหาได้ในโลกของการทำงานสุจริต ทำให้ชีวิตของเขากำลังจะก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี เขาตัดสินใจทิ้งงานบริษัทประมง ทิ้งเมืองโออิตะที่เขาเกิดมา และหันหลังให้กับชีวิตที่สุจริตอย่างสิ้นเชิง ชิโนดะรู้ว่าความทะเยอทะยานของเขาเกินกว่าที่จะบรรจุอยู่ในเมืองท่าเล็กๆแห่งนี้ จุดหมายของเขาก็คือเมืองนาโกย่า ศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่กำลังเฟื่องฟู ที่นั่นเขาได้พบกับกลุ่มอาชญากรรมที่ขึ้นชื่อลือชา และเป็นก้าวแรกอย่างเป็นทางการของเขาในโลกยากุซ่า นั่นคือการเข้าร่วมกับกลุ่มฮิโรตะกุมิ ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยที่ทรงอำนาจและมีถิ่นฐานที่มั่นในนาโกย่า และที่สำคัญที่สุด ฮิโรตะกุมิคือแก๊งพันธมิตรของยามากุจิกุมิ องค์กรยากุซ่าที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น การเดินทางจากโออิตะสู่นาโกย่า จึงไม่ใช่แค่การย้ายถิ่นฐาน แต่มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เคนอิจิ ชิโนดะได้เลือกวิถีแห่งยากุซ่าแล้ว เมื่อมาถึงนาโกย่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ชิโนดะได้เข้าร่วมกับฮิโรตะกุมิ ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยที่ทรงอิทธิพลที่สุดในร่มเงาของยามากุจิกุมิ ในฐานะลูกน้องระดับล่าง งานของเขาคือการทำภารกิจสกปรกทุกรูปแบบที่โลกใต้ดินต้องการ ชิโนดะเริ่มต้นด้วยการวิ่งเต้น จัดการเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และที่สำคัญก็คือการเก็บหนี้ นี่คืองานที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญ การข่มขู่ และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นาโกย่าที่เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรม การแข่งขันธุรกิจมืดก็จึงสูงตาม ชิโนดะไม่ใช่แค่ทำงานตามคำสั่ง แต่เขาใช้ทั้งสติปัญญาที่เฉียบคม และสัญชาตญาณอันแหลมคมในการสังเกตโลกภายในของยากุซ่า เขาเรียนรู้กฎของความภักดี กฎของความรุนแรง และกฎของการเคารพที่ต้องแลกมาด้วยความเด็ดขาด โลกของยากุซ่าไม่ได้ให้ความเคารพแก่ผู้ที่อ่อนแอเลย ความรุนแรงคือภาษาเดียวที่ยากุซ่าทุกคนเข้าใจ และชิโนดะก็ได้เรียนรู้ภาษานี้อย่างรวดเร็ว หลายครั้งที่ชิโนดะเนี่ยเข้าร่วมการต่อสู้ระหว่างแก๊งคู่แข่งที่พยายามแทรกแซงอิทธิพลของฮิโรตะกุมิ การต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่ปืน ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยปืนเป็นสิ่งหายากและผิดกฎหมายร้ายแรง สิ่งที่พวกเขาใช้สู้กันเป็นอาวุธดั้งเดิมและอันตรายมาก ก็คือมีดสั้นและดาบคาตานะ ครั้งหนึ่งในการปะทะที่ดุเดือด ชิโนดะถูกกล่าวหาว่าใช้มีดสังหารหัวหน้าแก๊งคู่แข่ง แม้จะไม่มีรายละเอียดของการต่อสู้ที่ชัดเจน แต่ผลลัพธ์คือเขาต้องใช้เวลาหลายปีในเรือนจำ ถูกจับ ซึ่งถือว่าเป็นการติดคุกครั้งแรกและเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับยากุซ่าทุกคน ที่ถ้าอยากจะเป็นยากุซ่าที่แท้จริง มันก็ต้องผ่านคุกมาอย่างน้อยสักครั้งหนึ่ง การติดคุกของยากุซ่าไม่นับว่าเป็นการลงโทษ แต่เป็นตราประทับแห่งเกียรติยศเลย มันแสดงให้เห็นว่าเขาเต็มใจที่จะลงมือทำเรื่องที่เสี่ยงที่สุด เพื่อปกป้องกลุ่ม และแสดงความภักดีต่อเจ้านายอย่างเด็ดขาด ซึ่งนิสัยอย่างเงี้ยหาตัวจับยากในโลกยากุซ่า มันก็ยิ่งเพิ่มชื่อเสียงให้กับเขาในโลกใต้ดิน เมื่อชิโนดะพ้นโทษออกมาในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาไม่ใช่แค่นักโทษธรรมดา หรืออดีตนักโทษธรรมดา แต่เขาคือบุคคลที่ผ่านการพิสูจน์ จบโรงเรียนหลักสูตรคุกมาแล้ว ทำให้เขามีทั้งความเด็ดขาดและไม่เกรงกลัว คุกก็ไม่เท่าไหร่หรอก ในนั้นมีแต่พวกกูเต็มไปหมด แทงคนตายสักคนหนึ่งก็แค่กลับบ้าน รอวันปล่อยแล้วก็กลับมาเข้าแก๊งต่อ ไม่เห็นมีอะไรยาก และด้วยความสามารถมากมายที่ชิโนดะพิสูจน์แล้ว เขาก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกน้องในกลุ่มฮิโรตะกุมิได้อย่างรวดเร็ว และได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มย่อยในนาโกย่า ลูกน้องของเขายอมรับในความเป็นผู้นำ ไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่ชิโนดะยังเป็นคนฉลาด และรู้จักใช้สมอง เวลาไหนควรบวก เวลาไหนควรถอย ชิโนดะจะรู้เสมอ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยชิโนดะก็ได้ก่อตั้งกลุ่มย่อยของตัวเอง พร้อมกับลูกน้องที่ภักดีกับเขา ในชื่อของโคโดไค และลูกน้องคนสนิทก็คือโยชิทาคายามะ โคโดไคเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นกลุ่มที่ก้าวร้าว เด็ดขาดและไม่ประนีประนอม พวกเขาขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็วในนาโกย่า และกลายเป็นกลุ่มที่น่าเกรงขามที่สุดกลุ่มหนึ่ง ในเครือข่ายของฮิโรตะกุมิ ชื่อเสียงของชิโนดะชายหนุ่มที่มาจากทะเล ความรุนแรงที่เขาก่อ ความโหดความเหี้ยมที่เขาทำมาตลอด มันก็ได้ดังไปถึงหูของชายคนหนึ่งที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกของยากุซ่า คาชิโอะทาโอกะ ผู้นำสูงสุดคนที่สามของยามากุจิกุมิ ผู้ที่เปลี่ยนยามากุจิจากแก๊งท้องถิ่นเล็กๆให้กลายเป็นองค์กรอาชญากรรมระดับชาตินั่นแหละ ทาโอกะมองเห็นความสามารถที่เหนือกว่าของชิโนดะ เขารู้ว่าการจะรักษาอำนาจของยามากุจิกุมิ ชิโนดะนั้นเป็นคนที่มีศักยภาพมากที่จะมารับตำแหน่งนี้ และเพื่อที่จะขึ้นตรงกับยามากุจิกุมิโดยตรงเลย ตัวของชิโนดะเนี่ยก็ได้รับภารกิจที่ท้าทายเพื่อเป็นการพิสูจน์ความสามารถ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เคนอิจิ ชิโนดะได้รับภารกิจที่ท้าทายและเป็นเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต บุกโตเกียว โตเกียวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่พื้นที่อิทธิพลหลักของยามากุจิกุมิ องค์กรนี้มีฐานที่มั่นแข็งแกร่งในภูมิภาคคันไซ ก็คือโกเบโอซาก้า นาโกย่า แต่การขยายอาณาจักรบุกเข้าไปในเมืองหลวงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับยามากุจิ ชิโนดะและกลุ่มของเขาที่มาจากนาโกย่าจึงได้รับมอบหมายให้ไปตั้งฐานที่ย่านชินจูกุ ซึ่งย่านนั้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางธุรกิจบันเทิงยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแก๊งยากุซ่าไปหมดเลย การเคลื่อนไหวครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ย้ายถิ่นฐานไปนะ แต่มันคือการประกาศศึกอย่างเปิดเผยว่าแก๊งที่อยู่รอบนอกเนี่ยต้องการที่จะมาแย่งส่วนแบ่งในโตเกียว ชิโนดะต้องใช้ความเด็ดขาดและกลยุทธ์แบบไม่ประนีประนอม ในการขยายอิทธิพลของยามากุจิกุมิให้บุกทะลวงเข้าไปในเมืองหลวง แล้วให้ตายเถอะ ชิโนดะทำได้อย่างดีมาก การบุกทะลวงเข้าไปในโตเกียวสำเร็จอย่างท่วมท้น ตัวของชิโนดะได้นำแก๊งของตัวเองบุกเข้ายึดพื้นครองที่ชินจูกุ ได้อย่างเด็ดเดี่ยวและไม่มีความประนีประนอม เป็นสิ่งที่เจ้าพ่ออย่างคาซุโอะทาโอกะต้องการเห็นเป็นอย่างมาก และมันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของเขาในฐานะผู้บุกเบิกและผู้พิชิตให้กับองค์กรหลัก และหลังจากนี้ผู้นำของฮิโรตะกุมิเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน กลุ่มฮิโรตะกุมิที่อยู่ภายใต้ของยามากุจิก็เลยยุบลง แต่ชิโนดะเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะ ชิโนดะเนี่ยก็อย่างที่บอกเขาได้สร้างกลุ่มของตัวเองก็คือกลุ่มโคโดไค กลุ่มโคโดไคของเขาก็เลยกลายมาเป็นกลุ่มย่อยที่ขึ้นตรงกับยามากุจิกุมิโดยตรง และกลุ่มโคโดไคเนี่ยของชิโนดะก็กลายเป็นหัวหอกสำคัญที่ลงมือปฏิบัติการอย่างดุเดือดในการบุกทะลวงโตเกียวและยึดพื้นที่ต่างๆ กลุ่มโคโดไคของชิโนดะไม่เคยทำงานพลาด และในที่สุดก็ได้กลายเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดของยามากุจิกุมิ และมีอิทธิพลสูงมากในโครงสร้างของอำนาจของสำนักงานใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่โกเบ แต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงทศวรรษยุค เก้าสิบ นะนะ เศรษฐกิจฟองสบู่ของญี่ปุ่นก็แตกโป๊ะเลย โลกยากุซ่าก็ต้องปรับตัวด้วย ชิโนดะเป็นผู้นำที่มองการไกล เขาตระหนักว่าการพึ่งพาแต่การพนัน และการรีดไถแบบดั้งเดิมไม่ยั่งยืนอีกต่อไป ภายใต้การนำของกลุ่มโคโดไค ชิโนดะได้พาองค์กรเข้าสู่โลกของธุรกิจถูกกฎหมาย เขาเปลี่ยนไปเน้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อย่างการก่อสร้าง และเข้าไปพัวพันกับตลาดการเงินตลาดหุ้น ผ่านบริษัทบังหน้า โคโดไคกลายเป็นองค์กรที่ร่ำรวย และมีโครงสร้างทางธุรกิจที่ซับซ้อน ทำให้พวกเขากลายเป็นกลุ่มที่ทันสมัย และเข้าถึงอำนาจทางการเงินได้อย่างลึกซึ้ง ชิโนดะจึงลอกคราบเลย จากนักเลงข้างถนนทั่วไป ตอนนี้กลายมาเป็น ซี อี โอ แห่งบริษัทโลกมืด ที่สามารถบริหารจัดการองค์กรขนาดใหญ่ และซับซ้อนได้ เด็กบ้านนอกบ้าอะไรมันจะเก่งขนาดนี้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปนับสิบปี ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า โยชิโนริ วาตานาเบะ ผู้นำสูงสุดคนที่ห้าของยามากุจิกุมิ ก็ตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ในโลกยากุซ่า ไม่เคยมีผู้นำคนไหนอะที่สละตำแหน่งของตัวเอง การสืบทอดอำนาจก็เลยเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางการแข่งขันและข้อถกเถียงมากมาย ตัวของเคนอิจิ ชิโนดะก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำคนที่หกแห่งยามากุจิกุมิ เมื่ออายุ หกสิบสาม ปี ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเถียง ไม่มีใครคู่ควรไปกว่าชิโนดะแล้ว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผู้นำสูงสุดของยามากุจิกุมิ ที่ไม่ได้มาจากภูมิภาคคันไซ ไม่ได้มาจากโกเบ แต่มาจากนาโกย่า แต่ทว่าแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะสนับสนุนให้ชิโนดะขึ้นเป็นผู้นำ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด มีแก๊งยากุซ่าหลายส่วนทั่วญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งที่อยู่ทางใต้ ไม่ยอมรับ ในปี สองพันเจ็ด ชิโนดะจึงตัดสินใจส่งสัญญาณเตือนที่เด็ดขาดไปยังกลุ่มองค์กรที่ไม่คิดจะยอมรับเขา นั่นก็คือสั่งให้ลูกน้องของเขาเนี่ยสังหารหัวหน้าแก๊งโดอันไคในเมืองฟุกุโอกะ มันคือการประกาศอำนาจอย่างอุกอาจว่ายามากุจิกุมิภายใต้การนำของชิโนดะจะไม่ยอมให้ใครมาท้าทาย อำนาจของชิโนดะคือการแผ่ขยายอิทธิพลจากโกเบและนาโกย่าไปทั่วประเทศ การสังหารผู้นำที่อยู่ทางใต้ทำให้มีความตึงเครียดในโลกยากุซ่าอยู่พอสมควร และแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้สนใจเลย ถ้าไม่พอใจก็มาบวก ชิโนดะพร้อมที่จะนองเลือดเสมอ ชิโนดะลงโทษลูกน้องทุกคนที่คิดจะทรยศ ที่คิดจะท้าทายอย่างโหดเหี้ยมเสมอ ซึ่งมันทำให้อำนาจของเขาเนี่ยเริ่มมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ และภายใต้การนำของชิโนดะ ธุรกิจมืดที่ทำกำไรมหาศาลและยังคงเฟื่องฟู หนึ่งในธุรกิจหลักก็คือการค้าประเวณี และควบคุมสถานบริการทางเพศ ซึ่งยามากุจิกุมิเนี่ยได้ควบคุมซ่องจำนวนมากในหลายๆเมืองสำคัญของญี่ปุ่น แต่ธุรกิจนี้มาพร้อมกับคดีสะเทือนขวัญ ในปี สองพันสิบ ครับมีรายงานว่าสมาชิกในแก๊งของยามากุจิกุมิเนี่ยได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมหญิงสาวที่พยายามจะหนีจากการค้ามนุษย์ การฆาตกรรมเป็นเครื่องมือเตือนใจอันโหดร้ายว่าชีวิตของหญิงสาวตกอยู่ภายใต้อำนาจของยากุซ่า และมีค่าแรงน้อยนิดกว่าผลกำไร วิธีการหาเงินของยามากุจิกุมิก็มีความหลากหลายและโหดเหี้ยมมากขึ้น ในปี สองพันสิบสอง ยามากุจิได้ใช้วิธีการที่เร็วที่สุดก็คือการลักพาตัว เป้าหมายคือลูกชายของผู้บริหารระดับสูงที่ปฏิเสธจะจ่ายเงินให้แก๊ง ลูกชายคนนี้ถูกจับเป็นตัวประกันเพื่อขู่เข็นกับครอบครัวของเหยื่อให้ยอมจำนนและจ่ายเงินก้อนโต การลักพาตัวไม่ใช่แค่การเรียกค่าไถ่ แต่แก๊งยังส่งวิดีโอขู่ไปยังครอบครัว ซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการก่ออาชญากรรมเพื่อสร้างความหวาดกลัวขั้นสูงสุด และชิโนดะเนี่ยก็ยังพาแก๊งไปพัวพันกับยาเสพติดด้วย รับทรัพย์อื้อซ่าหลายทาง ขายยากันพันละวันเลย ส่วนสำหรับลูกน้องที่ทำงานพลาด ส่วนใหญ่ก็มักจะไปจมอยู่ใต้ก้นทะเล ถูกจับมัดมือมัดเท้าลงถัง เทปูนแล้วก็จับกิ้งลงทะเลไปเลย เป็นวิธีการที่สังหารลูกน้องที่นิยมมากของยามากุจิกุมิ และก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง การฆ่าคนของยามากุจิกุมิ เป็นอะไรที่แสนจะธรรมดาธรรมดา และไม่ได้รู้สึกอะไรเลยที่พรากชีวิตคนอื่น ถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรงมากมายเพื่อรวมอำนาจ แต่การปกครองของชิโนดะก็มาถึงจุดแตกหักในปี สองพันสิบห้า กลุ่มต่อต้านชิโนดะก็คือกลุ่มยามาเคนกุมิ เป็นกลุ่มที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใต้อำนาจของยามากุจิ ประกาศแยกตัวออกไปตั้งกลุ่มใหม่ ที่ชื่อว่าโกเบยามากุจิกุมิ การแตกแยกครั้งนี้ทำให้เกิดสงครามแก๊ง ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของญี่ปุ่น ทั้งสองฝ่ายใช้ความรุนแรงตามท้องถนน และโจมตีกันอย่างเปิดเผยในเมืองโกเบ ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นของยามากุจิกุมิเดิม ชิโนดะและโคโรไคของเขาตอบโต้ด้วยความเด็ดขาด เพื่อปกป้องอำนาจและอิทธิพลที่พวกเขาสั่งสมมา การต่อสู้ครั้งนี้ ชิโนดะได้ทำให้ยามากุจิกุมิเข้าสู่ยุคที่อำนาจกำหนดด้วยความรุนแรงอย่างแท้จริง ก่อนที่กฎหมายต่อต้านยากุซ่าจะเริ่มบีบคั้นพวกเขาอย่างหนักในทศวรรษถัดมา รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเล็งเห็นว่าอำนาจของยากุซ่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เรื่องเล่ายากุซ่าเนี่ยดังในหมู่ประชาชนมากนะ และรัฐบาลเนี่ยพยายามจะปฏิเสธมาตลอดว่าไม่มียากุซ่าที่มีอำนาจเบื้องหลังแบบนั้น คล้ายๆกับสหรัฐอเมริกาช่วงหนึ่งอะในยุคของ เจ เอ็ดการ์ ฮูเวอร์ ที่เป็นผู้นำ เอฟ บี ไอ และปฏิเสธว่าไม่มีมาเฟียในอเมริกา แต่เมื่ออำนาจของยากุซ่ามันมากขึ้น ตัวของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องยอมรับและได้ออกกฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อปราบปรามพวกยากุซ่าอย่างจริงจัง และตัวการอย่างชิโนดะเนี่ยก็ไม่พ้นที่จะถูกจับกุม สุดท้ายแล้วชิโนดะก็ต้องโดนจับอยู่ดี และบทลงโทษของเขาเนี่ยย้อนไปไกลถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชิโนดะถูกตัดสินให้รับโทษจำคุก หก ปี จากข้อหาครอบครองอาวุธปืน แค่นั้นแหละไม่มีกฎหมายอื่นเลย แม้เราจะรู้ว่าเขาทำเรื่องเลวทรามอย่างอื่นมากมายก็ตาม แต่การจองจำไม่ได้หมายถึงการสละอำนาจนะ สำหรับชายอย่างชิโนดะ กำแพงเรือนจำไม่สามารถหยุดยั้งการเป็นผู้นำได้ ตลอดระยะเวลา หก ปีที่เขาอยู่ในคุก ชิโนดะยังคงจัดการบริหารองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น อย่างยามากุจิกุมิได้อย่างต่อเนื่อง เขาสั่งการผ่านลูกน้องคนสนิทของเขาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมเป็นร่วมตายมาตั้งแต่สมัยโคโดไค ซึ่งก็คือทาคายามะ ผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเขา ทาคายามะเนี่ยจะรับคำสั่งของชิโนดะจากการเยี่ยมเยียนในคุก และเอามาบริหารจัดการยามากุจิกุมิข้างนอก ในเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชิโนดะก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำ ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุได้ เจ็ดสิบเก้า ปี ตอนที่ชิโนดะถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำอย่างเป็นทางการ การกลับมาของเขาไม่ใช่การฉลองที่ยิ่งใหญ่ แต่โลกญี่ปุ่นมันเปลี่ยนไปแล้ว การกลับคืนสู่โลกเนี่ยเขาควรจะหันหลังให้กับยากุซ่าได้แล้ว เพราะว่าอายุก็ตั้ง เจ็ดสิบเก้า แล้ว แต่สำหรับคนอย่างชิโนดะที่มีความทะเยอทะยานขั้นขีดสุด แม้จะอายุขนาดนี้ แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่เขาจะไม่ยอมให้องค์กรที่เขาสร้างมากับมือ พังทลายลงไป อย่างน้อยก็ในช่วงชีวิตของเขา เขาเดินทางกลับไปยังฐานที่มั่นของโคโดไคที่อยู่นาโกย่า ที่นั่นเขาได้รับการต้อนรับอย่างเงียบๆ และเขาก็ดำเนินแผนการของเขา แผนการของเขาเนี่ยไม่ยากก็คือรวบรวมยามากุจิกุมิที่กระจัดกระจายไปหลังจากยุคปราบปรามยากุซ่ารุนแรงขึ้น ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง การแตกแยกในปี สองพันสิบห้า เขารู้ดีว่าการแยกกลุ่มกับโคเบยามากุจิกุมิทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอ่อนแอลงอย่างมาก และตกเป็นเป้าโจมตีของตำรวจและแก๊งอื่นๆ ชิโนดะจึงเริ่มการเจรจากับฝ่ายต่างๆ เพื่อหารือว่าเราจะกลับมารวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวได้หรือเปล่า แต่ว่ามันไม่สำเร็จ มีหลายฝ่ายไม่ต้องการกลับไปอยู่ภายใต้อำนาจของชิโนดะอีกต่อไป และต้องการเดินในเส้นทางของตัวเอง โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเจ้านาย ยากุซ่านับร้อยคนเดินหันหลังให้กับชิโนดะ ทิ้งให้เขาจมอยู่กับความยิ่งใหญ่ในอดีตที่เขาไม่สามารถปล่อยวางได้เพียงลำพัง ยังมียากุซ่าหลายกลุ่มนะที่ยังคิดที่จะติดตามชิโนดะโดยเฉพาะโคโดไค แต่ว่ายามากุจิกุมิที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นปึกแผ่นที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นภาพที่ชิโนดะไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้อีกแล้วณปัจจุบันตอนนี้ชิโนดะยังไม่ตายนะยามากุจิกุมิก็ยังคงอยู่ แต่ว่าหลบซ่อนเข้าไปในเงามืดไม่เปิดเผยตัวประเจิดประเจ้อแบบที่เราเห็นในอดีตแล้ว ก็คงทำงานภายในอสังหาริมทรัพย์การลงทุนในตลาดหุ้นหรือการปั่นคริปโต และก็พวกสแกมเมอร์การพนันออนไลน์ก็เป็นธุรกิจหลักที่กลุ่มยากุซ่าทำกันและก็ทำกันอย่างเงียบๆไม่เปิดเผยตัว องค์กรยามากุจิกุมินับว่าเป็นหลักฐานสำคัญของการดิ้นรนเอาชีวิตรอดในโลกที่เปลี่ยนไปในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เป็นเครื่องเตือนใจว่านี่คือการเอาตัวรอดของกลุ่มอำนาจที่เก่าแก่ ในยุคที่ยากุซ่ากำลังจะสูญพันธุ์ยามากุจิคุมิจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหนกันเชียว